พระเครื่องต่างๆ พี่จอยก็สะสมนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีสารพัดพระนะคะ ทุก องค์ที่พี่จอยเอาออกมาให้เพื่อนๆชมยังไม่หมดนะคะ มีการสะสมกันนานมากเลย ยี่สิบสามสิบกว่าปีทุกองค์นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยขอหยุดในเรื่องของเหรียญสะสมกันก่อน วันนี้พี่จอยเอาพระเครื่องต่างๆ ที่พี่จอยก็สะสมเหมือนกันนะคะ เป็นความชอบนะคะ ทุกองค์ที่เอามาให้เพื่อนๆดูยังไม่หมดนะคะ ยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เมื่อ สามสิบสี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ อ่า พระเครื่องทุกองค์ที่พี่จอยเอามาให้เพื่อนๆชมนี้นะคะ ผ่านการ อ่า สะสมมาก็ ยี่สิบสามสิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ ทุกองค์ อ่า ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพนะคะ พี่จอยก็ไปเช่ามาที่วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหลายรุ่นหลาย เอ่อ ต่างวาระนะคะ ที่พี่จอยได้เช่ามา แล้วยังมีอีกนะคะ แต่พี่จอยไม่รู้ว่า ตอนนี้มีการซื้อขายหรือว่ามีการ เอ่อ เช่ากัน องค์ละเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่จอยไม่มีความรู้ในเรื่องของพระเครื่อง ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆชมนะคะ อย่างหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานองค์นี้นะคะ ก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ที่พี่จอย เอ่อ ได้เช่ามานะคะ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ แบบนี้ก็ผ่านการที่หลวงพ่อเปิ่นท่านเจิม ได้เจิมไว้นะคะ ก็มีหลาย แบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงตามหาบัวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็พี่จอยก็สะสมมากมายก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าใครที่มีความรู้ในเรื่องของพระเครื่อง บ้างนะคะ พี่จอยก็ อ่าไม่อยากจะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วก็อยากจะ อ่าปล่อยออกไปบ้างนะคะ เพราะว่า อาจจะ อยาก ได้คนที่มีความจริงใจแล้วก็ พูดให้ ตรง ถ้าอยากได้ ก็คือขอให้ชัวร์นะคะ อันนี้ก็หลวงปู่ทวดนะคะ รุ่น เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นานมากนะคะ ก็ผ่านการใช้งานเหมือนกันนะคะ รุ่นเตารีดแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก สวยจริงๆนะ แต่พี่จอยก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้ในเรื่องของข้อมูล ของเหรียญต่างๆพวกนี้นะคะ แต่พี่จอยจำได้ว่าพี่จอยเช่ามานานมากนะคะ นานมาก็ประมาณ อ่า อย่างที่บอกนะคะ สามสิบ บางองค์ก็สี่สิบกว่าปี สามสิบกว่าปีนะคะ แต่ว่า มาหยุด ไม่เช่าอีกเลยก็ ยี่สิบกว่าปีให้หลังไม่เคยเช่าพระเข้าบ้านอีกเลยนะคะ แล้วก็ ก็ ก็ดีนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่พี่จอย อ่า เช่าพระเครื่องทุกอย่างทุก ต่างๆเข้ามาไว้ในบ้านก็ทุกอย่างราบรื่นดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสหกรณ์ของด่านขุนทดนะคะ เป็น หลวงพ่อคูณ ก็จะมีหลาย หลาย เป็นเหรียญหลายวาระนะของหลวงพ่อคูณก็มีหลายองค์เหมือนกันนะคะ มีรุ่นรวยไม่เลิกด้วยนะคะ ก็มี อันนี้ก็เก่าเก่ายาวนานนะคะ แต่ไม่ได้ใช้งานนะ เป็นเหรียญที่พี่จอยเช่ามาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ หลายๆเหรียญตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ จะมีเป็นบางเหรียญแค่นั้นเองที่ผ่านการใช้งาน ใครๆที่อาจจะสนใจพระเครื่องเก่าๆแบบโบราณโบราณนะคะ อยู่พี่จอยยังมีอีกเยอะนะคะ หลายๆรุ่นหลายๆ อ่าองค์มีมี เอ่อมีเกจิต่างๆ เยอะเหมือนกันอย่างนี้ อันนี้พี่จอยก็ไม่รู้จักนะ เป็น พระอะไรนะคะ เขาก็จะมีโค้ดมีมีเหมือนกันต้องใช้แว่นขยายนะคะ ต้องมีแว่นส่องนะคะ เพื่อนๆจ๋า พอจะประมาณนี้สวยงามทุกองค์เลยนะคะ สวยงาม สวยงาม ก็เลยเอามาเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหลวงพ่อลือหรือว่าหลวงพ่อเสือนะคะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อ น่าจะเป็นหลวงพ่อเสือหรือเปล่านะคะ สวยมากนะคะ องค์นี้องค์นี้ชอบนะคะสวยมาก สามารถที่ถ้าใครเช่าไปก็เอาไปทำล็อกเก็ต ห้อยคอได้นะคะ องค์เล็กและไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีความสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าชอบก็ ลองติดต่อพี่จอยมานะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย ขอบคุณมากมายนะคะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ